เอาละครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft 0.16.0 กันนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ นั่นนะครับ ต้นไม้นั่นน่ะ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหม ขยับไหม ขยับไหม ถ้าเกิดใครอยากได้ไหมครับ เวอร์ชันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ไปโหลดกันเอาเองนะครับ จะได้เอามาเล่นกันกับผม นะ วันนี้เราจะมารีวิว Minecraft 0.16.0 กันนะครับ เร็วอยู่นี่หว่าแหลกนิดนึง นี่นะครับ หญ้าขยับครับ นี่ครับ มันจะเหมือนจริง แล้วมันก็จะมีเงาของเราด้วยนะครับ เห็นไหม ขยับกันเกือบทั้งป่า ฝั่งโน้นเลย ขอดูบล็อกไม้ก่อน เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็แค่มันปรับปรุงไปนิดนึง ให้ขยับได้นะครับ เราจะมาดูเรื่อง ไอ้นี่กันครับ สัตว์ วัวล่ะ เปลี่ยนแปลงไปไหม ไม่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแค่พวกทรัพยากร ไปดูน้ำสิ น้ำเปลี่ยนไหม น้ำก็เปลี่ยนนะครับ ให้มันเนียนขึ้นนะ แต่มันไม่ได้เป็นคลื่นนะ เห็นไหมครับ มันจะมีเงาแบบนี้ครับ คลื่นดงคลื่นดินอย่างนี้นะครับ ใต้น้ำ ชัดแจ๋วเลย ชัดแจ๋ว ชัดมาก ชัดไม่ค่อยแจ๋ว ดินใต้น้ำนี่ เหมือนมาก มันก็จะเรียบเนียนขึ้นนะครับ มันก็จะไม่มีเส้นขีดเหมือนไมน์คราฟธรรมดานะครับ เราจะพากัน ดูไปกันเรื่อยๆนะครับ
อะไรจุบจุบไม่ได้
พอเรามองไกลๆดูเหมือนน้ำมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะครับ เราจะมาดูก้อนเมฆกันนะครับ 3 2 1ก้อนเมฆ ก้อนเมฆไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่นะครับ แต่เรื่องพวกทรัพยากรเนี่ยเหมือนมาก แหลกนิดนึง อาจจะแหลกนิดนึง ก็ขออภัย ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน ถ้าฟันนะ ถ้าฟันมันจะเป็นแบบไหน แรงเกิน ไม่ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าฟัน มา เอ้ย พระอาทิตย์จะตกอะ พระอาทิตย์จะตกอะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงจันทร์กันนะครับ ดูแป๊บเดียวนะ งั้นขี้เกียจรอ เขียนเลยดีกว่า
มาเล่นโทรศัพท์แล้วเหรอ
เอ้ย ค้าง นี่นะครับ มืดแล้ว มั้ง นั่นนะครับดวงจันทร์ ไม่เปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยน โอ้ พื้นดินมืดเว้ย มองไม่ค่อยเห็นทางเลยแสงไม่เปิดเลย เปิดเลยดีกว่า เต็มที่เลย เห็นมองเห็นหมูด้วย เนี่ย มืดตึ๊บ มืดตึ๊บเลย แค่นี้นะครับ บาย